ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าวันนี้ครับคุณผู้ชมใครบอกเป็นนักต้มตุ๋นแล้วไม่ได้ดีต้องมาดูร้านนี้ครับเขาต้มตุ๋นมากว่าสี่สิบปีแล้วนะฮะที่สำคัญเนี่ยหมดแล้วตอนนี้ผมมาเนี่ยหมดแล้วแทบจะไม่มีให้ถ่ายทำรายการแล้วนะครับบอกเลยครับเหมาะมาก เชงเชงสดข้องคอสวหอเจี๊ยะครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนโฉมใหม่แบบกระป๋องดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
พาไปชิมร้านเดิม
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าร้านเนี่ยมาให้เร็วนะนี่ผมมานี่จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วค่ะ
จะหมดแล้วนะฮะเขาเปิดเช้าแล้วก็สายๆก็หมดแล้วนะครับขอแนะนำก่อนนี่เจ้าของร้านน้องพลอยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รุ่นนี้เท่าไหร่แล้วคะ
อ่าพลอยเป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะ
รุ่นที่สามแล้วเมื่อก่อนร้านไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่
ใช่ค่ะ คือตอนแรกร้านจะอยู่ตรงต้นซอยอะค่ะ อยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีแล้วก็เพิ่งย้ายมาตรงนี้ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วจริงๆแล้ว
ใช่ ก็ตั้งแต่รุ่นอาม่ากงเลยค่ะ คิดว่าน่าจะเกินสามสิบสี่สิบปีเลยค่ะ
สี่สิบปีแล้ว
ใช่
พอดูในโซเชียลนี่ดังมากโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากตุ๋นเป็นโถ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 ที่ร้านมีโถสแตนเลสกี่อันเคยนับไหม
อุ้ยมีเกินร้อยอันเลยค่ะไม่เคยนับเลย
เกินร้อยอันไม่เคยนับเลยเพราะเยอะมากวิธีการทำทำยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็พวกตุ๋นตุ๋นเราจะเตรียมวันต่อวันนะคะแล้วก็คือน้ำซุปอะเราจะใช้น้ำซุปเดียวกันแต่ว่าเวลาเราตุ๋นเราจะตุ๋นทีละโถ
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าจะอร่อยแล้วก็เข้มข้นค่ะเท่ากันทุกโถ
แล้วมีอะไรให้ทานบ้างในโถเนี่ยมีมีกี่อย่างมีกี่แบบวันหนึ่ง
เอ่อถ้าพวกของตุ๋นเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสิบสามอย่างค่ะ
อืม
เอ่อที่ขายดีมันจะเป็นกระเพาะปลาเยื่อไผ่อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีไข่ตุ๋นข้าวอบแล้วก็ยังมีเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บแล้วก็พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
อืม ก็จะมีข้าวด้วยใช่ไหม
อ๋อแล้วก็มีข้าวอบไข่ตุ๋นค่ะ
ข้าวอบไข่ตุ๋นแล้วมีข้าวอบหนังเลียบด้วย
ใช
โอ้โหนี่คุณผู้ชมทั้งหมดสิบสามแบบแต่ว่าเกาเหลาเลือดหมูนี่ต่างหาก
่ ใช่ค่ะ
ใครจะกินก็สั่งต่างหากได้นะฮะอะไรขายดีสุดครับ
เออช่วงนี้จะเป็นข้าวอบกับไข่ตุ๋นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกแกงแกงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเยื่อไผ่กับกระเพาะปลาเพราะว่าเราเตรียมต่อวันอะเยอะที่สุด
ข้าวอบ อืม
แต่มันก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็บอกไข่ตุ๋นที่เนี่ยมีน้ำซุปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก็ตัวไข่ตุ๋นมันก็จะออกแบบเค็มนิดนึงแล้วมันตรงน้ำซุปมันจะหวานๆนะคะ
อืม อ๋อ เอกลักษณ์ของร้านเราคืออะไร
เออที่คน รู้จักนะเราก็คือแบบเป็นข้าวอบกับไข่ตุ๋นนะคะหลักๆเลย
ติดใจ เออ แล้วมีเคล็ดลับไหมที่แบบว่าน้ำซุปอะไรเงี้ยเราไม่เหมือนคนอื่นอะไรมีไหม
น้ำซุปเหรอคะรู้สึกว่าน้ำซุปมันมันหนูว่ารสชาติมันแบบเขาบอกว่ามันจะเชงเชงอะค่ะแบบว่ากินได้เรื่อยๆมันจะหวานหน่อยๆแล้วก็มีแบบหอมพวกซีอิ๊วพริกไทยแล้วก็เครื่องปรุงด้วยค่ะ
เออ เราขายโถหนึ่งเท่าไหร่คะ
โถหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะจะมีอยู่ สาม เมนูที่ ห้าสิบ ก็จะเป็นเยื่อไผ่กระเพาะปลาแล้วก็เกี๊ยมฉ่ายค่ะ
อ๋อนี่ที่ห้าสิบนอกนั้นคือสี่สิบห้าบาทหมด
ใช่ ค่ะแต่ว่าข้าวอบไข่ตุ๋นสามสิบห้า
สถิติที่หมดเร็วสุดคือกี่โมง
โอ้น่าก็แปดแปดเก้าโมงเลยค่ะ
แปดเก้าโมง
ใช่
ที่ผมมาคุณผู้ชมนี่เก้าโมงกว่าตะกี้เดินมาปุ๊บน้องพลอยบอกหมดแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าเมื่อกี้คุยนอกรอบคุณผู้ชมก็บอกว่าหลายคนอยากมาทานมากจากต่างจังหวัดก็มี
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมมาไกลสุดแม่บอกจากจังหวัดเลยเลยเหรอ
ถ้ามีจังหวัดเลยโทรมาถามทางค่ะ
โทรมาถามทางออกมาได้คุณผู้ชมถ้าขึ้นมากรุงเทพเนี่ยร้านเขาเปิดทุกวันใช่ไหมมีวันหยุดไหม
เปิดทุกวันค่ะหยุดเดือนละประมาณ สามสี่ วันค่ะช่วงประมาณปลายเดือน
ถ้าเกิดมาก็โทรสอบถามก่อนนะว่าร้านเปิดเปล่าหรือว่าหมดหรือยังเพราะว่าหมดเร็วมากนะฮะทุกวันนี้น้องพลอยเนี่ยมาดูแลไม่ทำงานแล้ว
ค่ะทำงานมาได้ปีเดียวค่ะแล้วออกมาช่วยคุณแม่ก่อนเพราะว่าไม่ทันเลย
ต้อง โอ้ต้องออกมาช่วยแล้วล่ะแบบนี้ต้องมาช่วยแล้วยังไงวันนี้เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยเก็บให้พี่แล้วใช่ไหม
เก็บแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
ย้ำตรงนี้นะครับใครบอกเป็นนักต้มตุ๋นแล้วไม่ดีเห็นไหมเขาต้มตุ๋นมาตั้งสี่สิบกว่าปีเนี่ยแล้วก็อร่อยหมดเลยผมบอกเลยนะจะกินเนี่ยโทรมาจองก่อนถ้าผมไม่โทรมาจองก็ไม่ได้กินนะบางอย่างเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูไข่ตุ๋นอันนี้อยากกินก่อนเลยโอ้โหนี่แล้วมาเช้าๆนะ work มาก อร่อย <coughs> แต่ว่าผมลืมไปว่ามันร้อนไข่ตุ๋นเนียนมาก กระเทียมเจียวกรอบๆข้างหลังนี่ก็ เรียงถ้วยสแตนเลสกันบงเบงบงเบงเห็นไหมเพราะมันเป็นร้อยถ้วยคุณผู้ชม นะขออภัยด้วยเรียวๆเลยนะ กระเพาะปลา กระเพาะปลาครับ น้ำซุปเขาเหมือนกันนะฮะเชงเชงน้องพลอยบอกใช้ทุกตัวเหมือนกัน อืม แต่รสชาติดีมากกลางๆเชงเชงไม่เค็มโดดไม่หวานโดด ข้าวครับข้าวข้าวอบหนำเลียบ นี่ อร่อยหอมไม่เค็มใบดีฮะร้านนี้ทำไม่เค็มมากนี่ฮะ มะระโอ้โห แวะมาเลยคุณผู้ชมไม่ผิดหวังหรอกนี่โอ้โหมะระนุ่มมาก เอาช้อนตัดนี่กริบเลย อืมหอมไม่ได้ขมจนขื่นนะฮะกำลังดีเช้าๆแบบนี้นะ <coughs> มากินร้านแบบนี้ work เลยนะฮะ บางทีคุณไป ดึกดึกดื่นดื่นที่ไหนมาเนี่ยเช้าเช้าแวะมาร้านแบบนี้ work มาก และโดยเฉพาะสวนะผมแนะนำเลย สวต้องมาร้านนี้ คือมาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอ่ะเพราะทุกอย่างมันสดคล่องคอเชงเชงแวะมาฮะเดี๋ยวไปมอบตุ๊กตาให้น้องพลอยหน่อยแล้วก็วันนี้เรามีเครื่องดื่มหยวนด้วยนี่ น้ำฟักเขียวฮะ อันนี้ไม่ต้องไปไกลถึงไต้หวันเลยเขามีเลยเนี่ยเห็นไหม อร่อยไม่หวานมากทานได้นะฮะ แล้วของหยวนเนี่ยคุณภาพดีมากลองไปทานกันดูนะครับน้ำฟักเขียวหาซื้อได้ตามแมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ แบบกระป๋องแล้วนะ อ่า มันเข้ากันมาก ทุกมื้ออาหาร สุดยอดจริงคุณผู้ชมโอ้ยปิดท้ายด้วยไข่ตุ๋นสักนิดนึงดูเด็กเขามีน้ำแกงให้ซดด้วยไข่ตุ๋นอะ แรมแรม อืม work มาก มาชิมกันเลยคุณผู้ชมร้านนี้นะเป็นโถโถตุ๋นกันแบบสดใหม่ทุกวันนะฮะเขาเรียกว่าเชงเชงสดคล่องคอมาได้ทั้งสวแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยเนาะ
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อ่าร้านเกาเหลาเลือดหมูไข่ตุ๋นซอยแฉล้มอยู่ตรงซอยแฉล้มห้าค่ะข้างๆโลตัสโกเฟสเข้ามาได้ทางซอยเจริญราษฎร์สิบค่ะ
อ่าเปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ
ถึงเที่ยงครึ่งนะคุณผู้ชมเห็นไหมเคาะกันป๊ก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 เลยเรียกได้ว่าขายดีไม่มีหยุดหย่อนนะฮะแวะมาเลยวันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบทางร้านได้ใช้หนึ่งลังด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้เป็นแบบกระป๋องแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ตี๋อ้วนขอติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อย
ได้ค่ะ
ร้านนี้ต้องลองค่ะ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ จากพยาบาลนะครับกลายเป็นคนปลูกผัก ร้านนี้นะครับมีทั้งสวนผักมีทั้งสมุนไพรปลอดภัยทุกเมนู ร้านนี้ชื่อออแกนนะครับกินได้ปลอดภัยและเรื่องราวน่าสนใจร้านเล่าเรื่องอร่อยวันนี้ครับ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ค่ะ อัญชลีอัศววิมลค่ะ เป็นเจ้าของร้านออร์แกนนะคะ by Smart Nine Farm ค่ะ
เปิดแล้วกี่ปีฮะ
เอ่อถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยปีนี้ย่างปีที่ห้าค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นฟาร์มเนี่ยปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
เดิมทีมีอาชีพอะไรฮะ
เดิมเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ
เป็นพยาบาลนะคุณผู้ชมแต่อยู่ดีๆเปลี่ยนมาเป็นคนปลูกผัก
จริงๆชีวิตก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ที่ทำพยาบาลประมาณ
อืม
ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็ลาออกเพราะว่ามีครอบครัวมาดูแลสามีค่ะเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบปลูกผักค่ะ
อ๋อ ผมชอบกับข้าว อืม
ที่ตรงนี้คือเรามีทิ้งไว้อยู่แล้ว ถมไว้ประมาณ สาม ปี
อืม
ค่ะ ชอบมาเก็บผักบุ้งตอนที่ยังไม่ได้เริ่ม มีอยู่วันหนึ่งคือปีหนึ่งอะเคยไปตระเวนโครงการหลวงอะค่ะ เอาหนังสือโครงการหลวงมากางเลยว่ามันมีกี่ที่บ้าง
อ่า
ก็ไปนอนกางเต็นท์เลย โครงการละคืนละคืนไปเลยค่ะ ช่วงนั้น
ไปศึกษาเลย
ใช่เพราะเป็นคนชอบแปลงผัก
อ๋อ ก็เลยศึกษาวิธีการปลูกผักเห็นพี่บอกใช้เวลาเร็วมากสามเดือนรู้เรื่องแล้ว
สามเดือนเป็นแล้วค่ะ
โอ้เป็นเพราะเป็นเป็นพยาบาลมาก่อนหรือเปล่า
อันนี้ก็ช่วยด้วยค่ะ เพราะว่าพยาบาลก็สอนให้เราสังเกตเนาะสังเกตแล้วก็บันทึกแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกค่ะ
เออ อืมอืม
ใช่
แล้วมันเป็นร้านอาหารได้ไงฮะ
เอ่อ เดิมที่เราปลูกผัก สาม ปีแรกอะค่ะ ผักเราก็ขายไม่ทันอยู่แล้ว คือจะมีออเดอร์จองทุกสัปดาห์
อืม อ๋อมีคนเข้ามาซื้อเอง
เพราะ ใช่ค่ะ แล้วที่นี่สมัยนั้นมันจะเปลี่ยวค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจริญแบบนี้เขาก็จะบ่นว่าคุณเต้มาไม่มีอะไรกินเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วพอเปิดไปเปิดมาค่ะ
ครับ
กลายเป็นว่า ทุกคนที่เข้ามาบังคับให้หนูขายอาหาร
พอมาเริ่มขายจากอะไรก่อน
เอ่อ เริ่มเมนูแรกคือสลัดโรลต้นอ่อนผักบุ้ง แล้วก็สเต็กอกไก่ที่เมื่อก่อนชอบไปออกบูธเวลาตลาดนัดสีเขียวเขาเชิญไปอะค่ะ
อ๋อ
เราก็จะทำเมนูเป็นสเต็กอกไก่อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมอืมแต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกได้นะคุณผู้ชมร้านแบบเนี้ยส่วนใหญ่ราคาสูงมากอย่างเมี่ยงปลาทูอ่ะไปร้านอื่นคุณผู้ชมสองร้อยขึ้นแน่นอนที่นี่เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบาททำไมขายถูกได้เพราะอะไร
เพราะว่าด้วยอันที่หนึ่งคือเราเป็นเราเป็นคนปลูกเองเนาะ เป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเอง คือค่าผักเราไม่ได้ซื้อ
อ๋อ อืม
อันที่สอง อันนั้นคือเป็นความตั้งใจของเต้ว่าเต้อยากทำ เมนูที่เป็นออร์แกนิกอะค่ะ ในราคาที่ไม่แพงอยากให้ทุกคนมีสิทธิ์ได้กิน
อืม อืม อืมร้านเนี่ยมีอาหารปัจจุบันในกี่เมนูแล้ว
เจ็ดสิบกว่าเมนู
จากสองเมนูเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นเจ็ดสิบกว่าเมนูแล้ว
เจ็ดสิบเมนูแล้วค่ะ
ถ้างั้นสมมุติว่าเหมือนตี๋อ้วนเข้ามาเนี่ยยังไม่เคยมาร้านออร์แกนเลยต้องสั่งอะไรมากินครับเอาสักสี่เมนู
สี่เมนู อันแรกคือมาถึงอยากให้ดื่มน้ำให้สดชื่นก่อน ก็คือน้ำผักเคลปั่น
อ่า
ถึงเมนูผักก็จะเป็นพวกเมนูผักเคลเหมือนกันอีกตัวหนึ่งคือ
อืม
ออร์แกนสเต็กแซลมอนค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสเต็กแซลมอนส้มตำอะโวคาโด อีกตัวหนึ่งคือตอนนี้ที่ขายดีแซงโค้งมาเลย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสวนนะ
อืม อ่า
คือข้าวคลุกกะปิ
แล้วถ้าวันนี้จะให้เปิดสูตรสักสูตรหนึ่งจะทำอะไรให้ดูฮะ
วันนี้อยากโชว์เรื่องของข้าวผัด
อ่า
อ่า ข้าว ข้าวผัดที่แบบผัดยังไงให้มันอร่อย คือมันต้องมีการแบบมีกลิ่นหอมกระทะเนาะ
อ่าอ่า
แล้วก็มีความหอมของโหระพาที่เราปลูก
ทิ้งท้ายตรงนี้ร้านออร์แกนอยู่ตรงไหนฮะมากินได้ยังไงหยุดวันไหนบ้างเปิดเวลาไหนบ้าง
ค่ะ ร้าน Organ by Smart Nine Farm นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางแม่นางนะคะ อำเภอบางใหญ่ค่ะ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยเราจะเปิดวันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็
อืม
เสาร์อาทิตย์ เจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม
ก่อนทิ้งท้ายตรงนี้ก่อนขอบคุณเนี่ยคุณผู้ชมร้านนี้ถ้ามานะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือหนึ่งคุณสามารถมาช้อปปิ้งนะของออร์แกนิกได้สองคุณฝากท้องร้านนะได้เลยสามมื้อและข้อสามดีที่สุดถ้าคุณไม่รู้เรื่องการเกษตรลองถามพี่เต้ดูผมว่าเขาน่าจะยอมบอกทุกๆอย่างวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาดูสูตรการทำเมนูนี้กันครับขั้นตอนแรกครับเอากระทะมาตั้งครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนหัวหอมใหญ่ครับพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าลงผัดให้เข้ากันครับจากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปครับผัดให้เข้ากันปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายผัดให้เข้ากันอีกทีนะครับตามด้วยใบโหระพาครับเร่งไฟให้แรงครับคราวนี้ผัดให้ข้าวแห้งแล้วก็ใส่เนื้อปูก้อนลงไปครับคลุกให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับตักใส่จานครับเสิร์ฟคู่กับผักกรีนโอ๊กแล้วก็ใบโหระพาเพียงเท่านี้ครับก็จะได้เมนูข้าวผัดปูพริกออร์แกนจากร้าน Organ by Smart Nine Farm ครับ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นบางส่วนนะครับ เมนูของร้านออร์แกนนะครับโอ้โหน่ากินมากนะผมบอกเลยร้านอย่างเงี้ยผมชอบมากเวลามารีวิวหรือว่ามาแนะนำคุณผู้ชมนะอย่างเมนูแรกนี่เป็นไส้อั่วนะครับผัดสปาเกตตี้เขาบอกว่าเป็นเมนูแรกที่ขายดีของทางร้านเราต้องลองชิมดู รสชาติไม่ได้แบบจัดจ้านจนแบบว่าเผ็ดร้อนเลยคุณผู้ชมมันจะพอดีพอดีนวลนวลกลมกล่อมตัวเนื้อเส้นเนี่ยดีมากมีซอสเคลือบนะฮะอร่อยตัวนี้นี่สันคอหมูออร์แกนิกด้วยนะ ตัวนี้โอ้โหนี่คุณผู้ชม อืมคือแบบตัวหมูว่านุ่มแล้วเคี้ยวไปมีรสชาติของการหมักซอสอะไรต่างๆมานุ่มดีหมูยอ นี่หมูยอเขาคัดสรรมาแล้ว คราวนี้แหละเราจะได้ชิมผัก ผักร้านนี้นะเวลากินนะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าผมพูดง่ายๆเลย เอามาจากหลังร้านเขาอะหลังบ้านเขาจะมีพนักงานถือมาเวลามากินแล้วรู้สึกอุ่นใจอะ ถ้ามีหมูยอขนาดนี้เนี่ยทำแหนมเนืองได้แล้วล่ะเพราะผักก็ครบเลย หมูยอเขาเนื้อเนื้อไม่แน่นถ้าถามผมนะเนื้อไม่แน่นเนื้อไม่เหมือนที่เรากินกันแน่นๆหนึบๆนะอันนี้เนื้อก็พอฟันกัดไปปุ๊บมันจะนิ่ม ร่วนซุยกว่าหมูยอที่เรากินทั่วไป ข้าวผัดตัวนี้เขาเปิดสูตรให้ฮะเขาบอกว่าผัดยังไงให้หอมผัดยังไงให้อร่อยผัดยังไงให้หอมกระทะนี่เราลองชิมกันเลย อันดับแรกผมว่าหอมเครื่องเทศมากกว่านะหอมพวกใบโหระพาพริกไทยอะไรเงี้ยมาถ่ายร้านดีๆแล้วอยากให้อยู่แต่บ้านนี่น้ำสลัดฮะผมราดฝาละครึ่งแล้วกัน นิดนึงขออนุญาตมือหยิบไปนะจิ้มน้ำสลัดเงี้ยเลยผมอะเนี่ย พอรู้ว่าสะอาดพอรู้ว่าไร้สารพอรู้ว่ามันปลอดภัยเราก็กินอย่างสบายใจเลยอะเหลือตัวนี้ผมชิมสุดท้ายเลย เพราะว่า พี่เขาบอกว่าข้าวคลุกกะปิที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นอยากลองมาก ขอกินเนื้อข้าวเปล่าๆก่อนนะ อืมหอม ปกติเรากินข้าวผัดกะปิเนี่ยมันจะออกเค็มๆแบบเค็มเลย อันนี้มันจะหวานนวลกลมกล่อม โอ้แล้วถ้าคลุกกับเครื่องน่าจะอร่อยนะ ขออนุญาต ทำลาย ความงามแล้วคุณผู้ชมอุ้ยผักเยอะกว่าที่อื่นน่ะ พอคลุกเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องครบเราก็จัดเลยนี่หมูสันคอ มา แต่ตัวเนื้อข้าวเขาจะอร่อยนะกินเปล่าๆคือแบบว่ามันจะนวลๆมีรสหวานเล็กๆ ตัวข้าวคลุกกะปิไม่ได้แบบเค็มไปทางกะปิเลยมันจะนวลๆแล้วมีรสหวานปลาแดมปลาแดมแล้วก็ตัวเครื่องอ่ะดูสะอาดสะอ้านก่อนอื่นนะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้พี่เต้นะฮะเอาไปใช้ที่ร้านด้วยนะครับฝากด้วยแล้วก็นี่ ผักแคลฮะดื่มเลย โอ้รสชาติดีไม่คืนไม่เฟือน นะฮะทานได้สบายๆ แก้วหนึ่งเนี่ยผมว่ามีคุณประโยชน์เยอะมากมาฝากท้องเถอะใครที่แบบอยากได้อาหารดีปลอดสารพิษออร์แกนิกแล้วก็มีคุณภาพมาร้านนี้นะครับจำชื่อเขาไว้ออร์แกนร้านนี้แนะนำให้ครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
พวกเรามาทั้งครอบครัวจากหมู่บ้านเซียนเย
พวกเรามาทั้งครอบครัว จากหมู่บ้านเซียน
้
พร้อมว่ายน้ำ
พร้อมกิน พร้อมที่พัก
พร้อมทุกอย่างเย้
พร้อมทุกอย่าง อยากกินกุ้งแม่น้ำ
อยากกินปลาคัง อยากกินพิซซ่า
อยากกินแกงปลาตีอ้วนชวนหิวจัดให้หน่อย
ตีอ้วนชวนหิวจัดให้หน่อ ย
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วที่เราเปิดรับสมัครใน Facebook มาแล้วครอบครัวนี้จังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ครอบครัวนี้เดินทางมาจาก
จังหวัดชุมพ
ชุมพ
ร
ร
มาจากชุมพรนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มาหาญาติที่กรุงเทพแถว
หมู่บ้านเซียนถนนจันทร์
หมู่บ้านเซียนต่อ
อ่าถนนจันทร์แถวบ้านผมเลยแล้วก็รวมตัวกันมานะเพื่อมาเป็นผู้โชคดีในวันนี้เรานี้เราอยู่ที่โรงแรมเฟลิกนะครับคุณผู้ชมที่กาญจนบุรีโรงแรมนี้นะสวยมากริมน้ำบรรยากาศดีนะฮะแต่ว่าตอนนี้คุณมาเนี่ยสี่คนเนี่ยโชคดีมากเขาให้ห้องพักหนึ่งคืนด้วยเอ้
ค่ะ
โอ้โห
ย เดี๋ยวเราไปดูห้องพักก่อนไหม
ได้ได้
ได้ค่ะ
ไปตามผมมาคุณผู้ชมพาไปดูห้องพักที่จะนอนคืนนี้ครับที่เฟลิกมาเลย ตามมาเลยนี่โอ้โหวันนี้ให้พักห้องใหญ่เลยนะครับเอาถอดรองเท้ากันนิดนึงถอดรองเท้ากันนิดนึงนี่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 ตามมาเลย โอ้ชอบไหม
ชอบเลย
อ่ามอบการ์ดไว้ให้เลยนะครับอ่าไว้ให้เลยนะครับอ่าพักกันเลยนะแล้วเดี๋ยวพาไปดูระเบียงข้างนอกติดริมน้ำที่เราเดินเมื่อกี้นะเราไปดูกันนะอ่ะเชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณครับ
นี่ริมน้ำเลยโอ้โหนี่ออกมานั่งเล่นได้เลยตรงนี้สบายสบายเห็นไหมชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวกลางคืนนะก็จะมีแพแบบว่าผ่านมาแถวนี้ด้วยนะเออมีแพเทคแพอะไรเงี้ยเป็นไงชอบไหม โอ้โห คุณผู้ชมครับที่มาเนี่ยทั้งหมดบอกเลยนะครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตี๋อ้วนชวนหิวดูแลให้นะครับขอแต่เพียงคุณเป็นแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วสมัครมาเหมือนครอบครัวนี้ของจริงไหมฮะ
ของจริงครับ
ของจริงเลยอยากกินเลยนะเมื่อกี้แกงป่าแกงปลา
แกงป่า
พิซซ่าอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วครับคุณผู้ชมว่าวันนี้ที่เฟลิกซ์ห้องอาหารของเขาเตรียมเมนูเหล่านี้ให้หรือเปล่าไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมเชฟหมูสุชาตินะครับ จากห้องอาหารปาล์มการ์เด้น โรงแรมFelix River Kwai กาญจนบุรีนะครับ โรงแรมของเราเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ติดกับแม่น้ำแควใหญ่ และสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับผม พิเศษสุดนะครับ โรงแรมของเรายังมีแพ dinner cruise นะครับสำหรับล่องชมบรรยากาศของแม่น้ำแควประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เชฟได้จัดเมนูพิเศษ มีรายการดังต่อไปนี้ครับผม เป็นขาหมูทอดกรอบเยอรมันสไตล์นะครับ ทานคู่กับมันบดและ sauerkraut นะครับผม รายการที่สองเป็นบาร์บีคิวย่างรวมครับผม รายการที่สามนะครับเป็นแกงป่าไก่ รายการที่สี่กุ้งแม่น้ำคั่วพริกเกลือครับผม รายการที่ห้าปลาคังผัดฉ่า และรายการสุดท้ายเป็นพิซซ่าไก่สเต๊กครับผมสำหรับท่านที่ผ่านเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอเรียนเชิญเข้าพักที่โรงแรมFelix River Kwai กาญจนบุรี เราเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ
เย้โอ้โหคุณผู้ชมสุดยอดเลยนะวันนี้เนี่ย
เฮ้
มาเที่ยวเดี๋ยวได้เล่นสระว่ายน้ำห้องพักพาไปดูแล้วอาหารที่กินก็ได้ตามขอแล้วก็นี่วิวแม่น้ำแควเป็นไง
โอ้โห
สวยไหม
สวย
แล้วที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นแพของโรงแรมเฟลิกซ์นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาจองได้นะแล้วเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยเขามีส่วนลดแบบสุดพิเศษมากๆเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดมากาญจนบุรีอยากจะล่องแพทานบุฟเฟ่ในราคาที่ผมบอกเลยว่าถ้าพูดคำว่าตี๋อ้วนชวนหิวคือถูกอ่ะอ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาลุยเลยมามา อยากเป็นผู้โชคดีอย่างนี้นะฮะติดตามรายการตี๋อ้วนชวนหิวได้ทางช่องห้าทุกวันอาทิตย์เก้าโมงครึ่งนะครับหรือแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวอย่าลืมไปกดไลค์นะครับแล้วสมัครเข้ามาเลยจะได้มากินฟรีเที่ยวฟรีแบบนี้นี่ดูเป็นไง โอ้โห
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้นะครับขอบคุณเชฟสุชาติมากแล้วก็โรงแรมเฟลิกซ์นะครับริเวอร์แควร์รีสอร์ทมากเลยนะครับให้ผู้โชคดีได้มาอิ่มอร่อยพร้อมห้องพักแล้วก็วิวสวยๆแบบนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วบอกเอ๊ะแล้วฉันมาได้ไหมมีส่วนลดไหมครับเชฟ
ครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับผม ท่านผู้ชมได้รับสิทธิ์จอง Sunset Dinner Cruise นะครับ เพียงระบุว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว
ครับ
ลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม
โอ้โหนั่นหมายความว่าหกร้อยห้าสิบนี่ลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับผม
รีบๆจองเข้ามาแล้วคุณผู้ชมครับ จองได้เลย at Felix River Kwai หรือว่าทาง Facebook หรือว่า ไลน์ Official ก็ได้นะครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็มีผ้ากันเปื้อนนะครับจาก World Gas นะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับมอบทางเชฟเอาไว้ใช้หนึ่งชุดและยังมีตุ๊กตาน้องเติมสุขครับเอาไว้ใส่ทิชชู่บริการลูกค้าด้วยมอบให้อีกหนึ่งตัวนะคร
ขอบัคุณนะครับ
บ